ป้ายยาร้านอร่อยที่ตัวเมืองชล หนึ่งวันกินอะไรดี save เอาไว้ก่อนเลยก๋วยเตี๋ยวซอย สิบสอง สาขาดั้งเดิม ตำนานก๋วยเตี๋ยวน้ำซุปปลาหมึกขายมากว่า สี่สิบ ปี ในห้องแถวไม้แต่ด้านใน renovate ใหม่ใส่กริก อร่อยแบบจัดเต็มซุปหอมเป็นเอกลักษณ์เครื่องเยอะอย่างคุ้ม เข้าไปในเมืองอีกหน่อยทอฟฟี่เค้กชลบุรี ทอฟฟี่เค้กเข้มข้นหอมตลบอบอวนเปิดครัวให้เห็นกันจ้าจ้าเค้กกล้วยหอมก็เด็ดขนมอื่นก็โดนอร่อยไม่ผิดหวัง เข้าซอยท่าเรือพลีไปต่อคิวร้านมะนาวคุณลุง ใช้มะนาวแท้ๆสดใหม่ใส่น้ำแข็งโบ๊ะบ้าสะใจ เปรี้ยวหวานสดชื่นยังมีน้ำบ๊วยน้ำลำไยสุดเจ้มจน อดทนหน่อยคิวยาวๆ เดินมาอีกไม่ไกลที่ตลาดหน้าเก๋งข้าวหมูแดงนายดอกไม้ร้านเก่าๆขายมากว่า เจ็ดสิบ ปี หมูแดงหมูกรอบกุนเชียงทำเองย่างด้วยเตาถ่าน กินกับผักบุ้งไม่เหมือนใครอร่อยมาก เดินมาอีกนิดเข้าซอยลึกลับ จะเจอร้านกุ้ยช่ายทอดกอกกวน กุ้ยช่ายขึ้นชื่อตามสไตล์เมืองชล ทอดไปขายไปสไตล์ homemade กินตอนร้อนๆคู่กับซอสพริกเพลินมาก ขับรถต่ออีกนิดตบท้ายด้วย matcha ชั้นดีที่ร้านโรซี่ ซี บี ไอ สไตล์มินิมอลมินิใจ เครื่องดื่มอย่างอื่นก็มีนะ เอาหมดแก้ว ลองไปตามกันดู ถูกใจไหมคอมเมนต์มาบอกหน่อย